บรรยากาศ อันนี้เราอยู่ด่านฐานแรกนะฐานศาลเจ้านะ นี่เราจะขึ้นไปฐานสอง ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ มันมีทั้งหมดเจ็ดฐาน ชั้นน้ำตกนะ ชั้นน้ำตกเขาชะเมานะ น้ำตก เขาชะเมานะ มีคนเล่นน้ำ มีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะ อันนี้เราอยู่ฐานฐานแรกนะ ฐานสองนะครับ วังมัจฉา ฐานสาม วังมรกต ฐานสี่วังไทรงามนะครับ ฐานห้าผากล้วยไม้ ฐานหกช่องแคบ แล้วก็ฐานสุดท้ายฐานเจ็ดนะครับ ก็หกสายสายน้ำตกนะครับอยู่ด้านบนสุด เตือนนักท่องเที่ยวนะแล้วก็ จะมีป้ายบอก นะครับ ว่า แต่ละชั้นแต่ละชั้นนะครับอยู่ตรงไหนนะครับ ระยะทางเท่าไหร่นะครับก็จะมีบอกอยู่ ไปเลยครับเดี๋ยวเราไปดูด้านบน ตลอดเส้นทางสายน้ำไหลก็จะมี นักท่องเที่ยวเล่นน้ำกันนะครับ ก็เส้นทางก็สะดวกนะเพราะว่า ทางอุทยานเขาก็ เทปูนให้นะครับเส้นทาง ก็เดินไปตามเส้นทางเรื่อยๆ อันนี้จะมีเสียงน้ำตก แรงไหลแรงมากเลยนะนี่ ทางด้านล่างนะ จะมีคนเล่นน้ำ นี่จะเป็นช่วงน้ำหลากคงจะน้ำเยอะมากนะครับตรงนี้ เป็นหลุมลึกเป็นร่องลึกเลย ลึกมากนะเนี่ย มันก็จะมีน้ำธารลำธารไหลแรงมากเลย ป้ายบอก ฐานแล้วนะครับ ว่าอันนี้เป็นฐานอะไรนะครับ ตรงนี้จะเป็นฐาน วังหนึ่งฐานวังหนึ่ง นะครับส่วนวังมัจฉาก็ไปอีกสองร้อยเมตร มาดูฐานวังหนึ่งนะครับ วังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูวังหนึ่งกัน น้ำลึกสองเมตร นี่ฐานวังหนึ่ง มีก้อนใหญ่ก้อนเลอะเลยก็จะมี แอ่งน้ำอยู่ตรงนี้นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูวังมัจฉาครับมีลิงด้วยนะ ตรงนี้ นี่ลิงก็ลงมาดูคนเล่นน้ำนะ จุด ของ ที่ชมป่านะครับ วังมัจฉานะครับฐานวังมัจฉา ปั๊บฐานวังมัจฉาเดี๋ยวเราจะลงไปดู ป่านะครับ เพราะนี้จะมีสะพาน เหล็กนะครับ ให้เรา ไปส่องปลา ฐานปลาพลวงทองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปยืนบนสะพาน นะครับ นี่ นี่ได้มีน้ำตกไหลลงมาแบบนี้นะครับ นี่นะ ตกไหลลงมา เดี๋ยวเราไปหาดูตัวปลากันนะว่าตัวปลาอยู่ตรงไหนนะครับ อ่า ปลาก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ นะปลาก็จะเล่นน้ำอยู่กับคนแบบนี้เลยนะครับปลา นะ เขาไม่กลัวคนนะครับ ปลา มีทั้งปลาเล็กปลาใหญ่เต็มไปหมดเลยนะครับ เขาก็จะมาตอดแขนตอดขาเรานะเหมือนเหมือนสปาเลยฮะ สปาปลานะครับ นะแล้วก็ขอ วันนี้สำหรับเขาชะเมานะเราขอปิดท้ายที่ สะพานปลา วังปลานะวังมัจฉาก่อนนะครับเพราะว่ามันใกล้จะปิดแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้สามโมงกว่านะครับเดี๋ยวต้องต้องโดนเดินลงอีกนะครับ อ่าขอปิดท้ายด้วยน้ำตกไหลแรงๆแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วมันเหลืออีก เหลืออีกหกฐานนะไว้คราวหน้านะครับ คราวหน้าเราจะพาไปครบให้ครบนะครับ